แอบเห็นฟักทอง หุย หุย มีเยอะเลยข้างใน มีตรงนี้ด้วย หุย ติดทั้งหมดนี่คือ เออ เวลามันพร้อมเก็บพร้อมกันเราจะกินยังไงทันวะเนี่ย อุ๊ย เกือบเหยียบเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย อืม อีกลูกหนึ่ง ว้าย นี่ไง นี่ไง แขกไม่ได้รับเชิญ มาแบบว่ามาเยี่ยมเยียนเป็นประจำนะคะ เจอน้องเขาแบบ ชินแล้ว นี่ อันนี้สับสนอยู่ว่าจะเป็นบวบหรือฟักทองนะคะ น้องออกยาวๆนิดนึง แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> เออ ปลูกหลังชาวบ้านนะเนี่ย คือไอ้ปลูกฟักทองอ่ะหลังชาวบ้านเลยค่ะ งงมาก ติดลูกเยอะมาก นี่ไง นี่ไง <laughs> แขกไม่ได้รับเชิญ อย่ามากินของฉันนะ ลูกนี้ใหญ่มาก มันจะมีอยู่อีกสักประมาณ ลูกสองลูกนี่แหละแถวๆนี้ จำไม่ได้ว่ากอไหนนะ เอ๊ะ หรือร่วงไปแล้ว ถ้าพี่ทากเดินผ่านเขาก็จะตายนะคะ ฟักทองจะร่วง นี่แหละสาเหตุที่ ไม่อยากให้มีเขาในสวน แต่ก็ เออ นี่ไง อีกหนึ่งลูกนี่ จะบอกว่า จริงๆเราปลูกสีเขียว แต่ว่ามันจะเป็นสีทองแบบเนี้ย เนี่ย แล้วก็นี่ งงมาก เพราะสีเขียวได้สีทองเฉยเลย หล่อนไปท้องกับใครมา <laughs> ฟักทอง ตลกมาก อีกเยอะเลยนะคะ